สวัสดีครับสบายขับขี่กับ ISUZU ในตอนนี้มาต่อกันในการบรรทุกของที่นอกจากน้ำหนักแล้วตามกฎหมายมีหลักเกณฑ์อะไรอีกก็ได้แก่มิติกว้างยาวสูงครับเพื่อไม่ให้บดบังทัศนวิสัยของผู้ขับรถคันนั้นเองและผู้ร่วมท้องถนนไม่ให้เกิดปัญหาการเฉี่ยวชนการกะระยะผิดพลาดกีดขวางการจราจรอีกทั้งป้องกันความเสียหายของตัวรถและอันตรายต่อผู้ขับขี่จากการบรรทุกจนทำให้รถเสียสมดุลหรือหนักจนชำรุดเสียหายอาจจะเกิดอุบัติเหตุสำหรับรถยนต์ปิกอัพการบรรทุกสิ่งของต้องสูงจากพื้นถนนไม่เกิน3เมตรด้านข้างต้องไม่ยื่นออกมานอกกระบะด้านหน้าต้องไม่เกินหน้ารถและด้านท้ายกระบะยื่นออกไปได้ไม่เกิน2เมตรครึ่งโดยต้องมีเครื่องหมายเตือนจะเป็นธงสีแดงหรือไฟแดงก็ได้ที่เห็นชัดเจนในระยะ150เมตรที่สำคัญต้องคลุมมัดป้องกันไม่ให้สิ่งของตกหล่นไปจากท้ายรถด้วยครับนอกจากนั้นอาจมีกฎหมายพิเศษเฉพาะเรื่องเช่นห้ามขึ้นทางด่วนทางพิเศษที่เน้นการใช้ความเร็วและความคล่องตัวสวัสดีครับ